ห่มบักคอบ่นี้ละน้อบ่เป็นอดีต <laughs> เดี๋ยวถ่ายบักคอเขียวให้ดูนะคะ แล้วก็จะถ่ายบักคอเขียวแล้วก็จะค่อยๆไปค่ะ ไปจ้ะ ไปจ้ะ คุณผู้ชมจ๋า เดี๋ยว Beach kk พาไปดูนะคะ อันนี้ ข้าวงามไหมคะ คุณผู้ชม ไฮไลท์จะให้ดูอะไร ไม่ใช่ข้าวอย่างเดียวนะจ๊ะ อันนี้ค่ะ ปลูกได้ไม่กี่วันเองนะคะ ไม่ถึงสิบห้าวัน นี่ เห็นไหมคะ ปลูกได้ ที่เอามาปลูกมีแค่แง่งเดียวเองต่อขึ้นอย่างเร็วเลย ไอ้ที่ตะบองเพชรกิน กินอะไรนะ กินลูกได้อ่ะ อืม ปลูกอยู่ข้างนี้ค่ะ คุณผู้ชม นี่ ปลูกอยู่ข้างนี้ค่ะ มีฟักทอง มีอะไร เห็นไหมคะ นี่จ้า อันนี้ ตรงนี้คือไร่นะคะ ไม่ใช่ที่นาบีดที่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ฟักทอง นี่เห็นไหมคะ จะได้กินไหม น้ำจะท่วม เนี่ย เห็นไหม บีก็จะปลูกแบบนี้ ต้นอะไรเนี่ย อะไร โอพันเทียหรืออะไรสักอย่าง <laughs> อันนี้คือป่าหญ้าก็จริง ทางเข้า แต่ว่า บิดปลูก เต็มเลย หางนกยุง บิดเพาะเองกับมือ หางนกยุงสีชมพู นี่ นี่ค่ะ มีเยอะแยะ แต่บีดยังไม่ถ่ายให้ดูนะ ที่ไร่ Beach kk นะคะ อันนี้ไม่อยากถ่ายหน้าไร่ให้เห็นชัดเจน เดี๋ยวคนจะรู้ว่า Beach kk คือใคร <laughs> โอ้ นี่ฟักทองจ้า เออ เดี๋ยว เดี๋ยวพาเดินดูนะคะ เดี๋ยวพาเดินดู ไม่ต้องถ่ายหน้าไร่ให้ชัดเจน ไม่อยากโชว์หน้าไร่ชัดเจน ขออภัยนะคะ ถ้าเครื่องสั่นๆ ไหวๆ ติงๆ นี่ ปิ๊งปิ๊ง เห็นไหมคะ ดอกไม้บีดปลูกไว้ ปิ๊งปิ๊งจ้า นี่ มะม่วง ปลูกแล้วก็ฝนตกน้ำท่วมคลองเลย ดอกไม้ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง นี่ค่ะ ดอกไม้ ปิ๊ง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 ค่ะ ก็นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็ ก้อนหิน ดอกไม้เหมือนกันแต่ยังไม่เป็นดอก โอเคนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม น้ำใส เนี่ย อาบได้เลยนะคะเนี่ย เห็นไหม ปิ้งปิ้งสวยมาก จะบอกให้ธรรมชาติสวยงามช่า ประกอบ อันนี้คือที่ไร่ปีนะคะ